สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Ace ช่องที่นำเสนอข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลกวันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นมาฝากทุกท่าน กับการกลับมาของตำนานที่ยิ่งใหญ่ในวงการรถกระบะ นั่นก็คือ Isuzu Dragon Max รุ่นปี 2025 ย้อนกลับไปในปี 1988 Isuzu ได้เปิดตัวรถกระบะรุ่น Faster Z หรือที่คนไทยรู้จักกันในนาม มังกรทอง ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากในตลาดไทย ด้วยความทนทานและประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยม มาถึงวันนี้ในปี 2025 Isuzu ได้นำตำนานนี้กลับมาอีกครั้งในรูปแบบของ Isuzu Dragon Max ที่ถูกปรับโฉมใหม่ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น Isuzu Dragon Max เป็นการนำรุ่นตัวถัง Space Cab ของ Isuzu Faster Z มาทำการ Restomod หรือการบูรณะและปรับปรุงใหม่โดยยังคงรักษาเอกลักษณ์ดั้งเดิมไว้ แต่เพิ่มเติมด้วยเทคโนโลยีและดีไซน์ที่ทันสมัย ไฟหน้าเลดทรงเหลี่ยมที่เป็นเอกลักษณ์ของมังกรทอง ถูกนำมาปรับใหม่ให้มีความโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น พร้อมไฟท้ายเลดรูปตัว C ที่วางเรียงซ้อนกัน 3 ชั้นสร้างความโดดเด่นให้กับด้านหลังของรถ ในส่วนของเครื่องยนต์จากเดิมที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลรหัส 4JA 1 ขนาด 2.5 ลิตรให้กำลัง 87 แรงม้าถูกปรับเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ดีเซลรหัส RZ CFTC ขนาด 2.2 ลิตรพร้อมระบบอัดอากาศเทอร์โบชาร์จที่สามารถให้กำลังสูงสุดถึง 220 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 550 นิวตันเมตร ซึ่งเป็นการผสานความยิ่งใหญ่ในอดีตเข้ากับนวัตกรรมแห่งอนาคตได้อย่างลงตัว สำหรับผู้ที่สนใจ Isuzu Dragon Max คันนี้จะถูกนำไปจัดแสดงโชว์ตัวที่งานมอเตอร์โชว์ 2025 ซึ่งจัดขึ้นที่ Impact Challenger Hall 1-3 ระหว่างวันที่ 26 มีนาคม ถึงวันที่ 6 เมษายน 2025 ท่านสามารถเข้าไปสัมผัสและชมรถคันจริงได้ที่บูธ Isuzu ในงานดังกล่าว อย่างไรก็ตามเนื่องจาก Isuzu Dragon Max เป็นรถกระบะคันแรกและคันเดียวในโลกที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อการจัดแสดง ดังนั้นจึงยังไม่มีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการวางจำหน่ายหรือราคาของรุ่นนี้ ทาง Auto Ace จะรีบนำมาแจ้งให้ทุกท่านทราบโดยเร็ว นอกจากนี้ Isuzu ยังได้เปิดตัวเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ RZCF ขนาด 2.2 ลิตรที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่และประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ใหม่นี้ถูกติดตั้งในรุ่น D-Max และ MUX ที่วางจำหน่ายในประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายน 2024 เป็นต้นมาเครื่องยนต์ RZCF สามารถให้กำลังสูงสุด 120 กิโลวัตต์และแรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตร พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่และประหยัดน้ำมัน สำหรับผู้ที่สนใจรถกระบะรุ่นอื่นๆจาก Isuzu ในปี 2025 นี้ Isuzu D-Max ยังคงเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยม ด้วยการออกแบบภายนอกที่ทันสมัยและภายในที่กว้างขวาง พร้อมฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟหน้า Bi-Beam LED ไฟท้าย LED ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวา และระบบความบันเทิงที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทั้งหมดนี้คือข้อมูลเกี่ยวกับ Isuzu Dragon Max รุ่นปี 2025 และความเคลื่อนไหวล่าสุดจาก Isuzu หากท่านต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม หรือมีคำถามใดๆ สามารถฝากความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ และอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Ace เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่ๆจากเรานะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ